สงสัยกุมภาใช่แล้ว
พี่ป้อง Happy birthday to you.
นั่งดีนั่งดีดูดิดูดิ ดูดิ
Happy birthday to you.
ต้อง ดูเขา
Happy birthday. พอเพียงมานี่ลูก พอเพียงมาข้างหน้าลูก
เอาเป่าเป่า
พอเพียงมาตรงนี้
Happy
เป่า
Birthday to you.
birthday
ตรงนี้ลูก
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
ให้เห็นปกป้องแล้ว
ดูอะไรนี่เร็ว
เฮ้ยตัวใหญ่เลยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยสไปเดอร์แมนมาหาเนี่ยบอกว่าดูสไปเดอร์แมน
มาเป่าเค้กเร็วเป่าเค้กใคร
เป่าเป่า
เป่าแล้วเดี๋ยวจะได้ปิดวิดีโอแล้ว
เป่าเป่าเร็วเป่าเร็ว
เอาเค้กเร็วเป่าเลย
เป่าเลยพวกเลย
เป่าเลย เป่าเลยเป่าเลยเป่าเลยเป่าพร้อมปู่เดี๋ยวปู่ช่วยเร็ว
รู้จักปีเตอร์ปาร์เกอร์ไหมเป่าดิเป่าดิ เป่าดิ
เป่าเร็วเร็วเร็ว
เป่าเลยเป่าเลย ปู่เป่า
ผมว่าเป่าดิลูก
Let it go.
เอาไม่ เป่าอ่ะตื่นซะแล้ว
Let it go. มันอาย
หนูยืนอยู่นานแล้วนะ
ใครเนี่ยใครเนี่ยดูดิ
เอาเป่าที่วันเกิดนะ
เร็ววันเกิดใคร
เดี๋ยวยึดโทรศัพท์เลยนะป้อง
เค้ก
ต้องทำอย่างนี้ฮะยองยองยองผมต้องเป่าดิ
ไม่เอาแล้ว
หนู ถ่ายแกก่อนที่ถ่ายแกก่อน
เป่าที่ช่วยกันช่วยกัน
สู้เลย
เออ